ขึ้นร้อยไปเลยตัวนี้
นี่นะครับ
เรื่องโคกอยู่ไหน
วันนี้ตัวที่สี่
โกกอยู่แต่น้ำจะได้เด็กเอามาเลยเดี๋ยว
ไม่ก็แล้ว
อีร้อยนะครับ
ต่อวันได้ต้นมาเมน
ควายภูเขา
วันอาทิตย์มาแล้ว
ครับครับ
ผสมตัวที่สี่ทองใบวันนี้ครับ ทองใบแชมป์ประเทศไทยนะครับ11แกรนด์แชมป์
ตัวเล็กก็ก้าวมาแต่ได้
วันนี้ผสมทีเดียว5ตัวรวดนะครับนี่ตัวที่สี่ พวกเรามาทำกันนะครับมาทำให้ชาวบ้านฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ พวกเราคนเลี้ยงควายกลุ่มอนุรักษ์ควายจากพัทลุง นำโดยโกชัยเมืองเกษตรนะครับ ตั้งแก่ร้านเมืองเกษตร ผู้สนับสนุนหลักเลยกับกบป้อมศูนย์หนังสือพัทลุง
เอาเลย ตัวเล็ก
นำเชื้อโดยศูนย์หนังสือพัทลุงครับอภินันทนาการนะครับ อีร้อยนี่โกชัยจัดไปแล้วครับเอาเข้าค่าย ย้ายค่ายเปลี่ยนค่ายย้ายสโมสรไปนะครับเป็นเด็กในตลาดแล้ว นี่ครับควายภูเขาดูวิวฮะ วิว100 ล้านนะครับ คุณมีตังค์พันล้านก็ไม่สามารถมาอยู่แบบนี้ได้นะครับ เพราะแบบอยู่แบบภูเขาอยู่กับธรรมชาติ นะครับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ นี่น้องนางนวลนะครับกำลังเล็มหญ้าอยู่นะครับผสมไปแล้ว
ที่นวลนึกจำว่าที่นวลตัวว่านางนวล
อ๋อสีนวลนะครับ นี่นะครับน็อกด้วยขี้โคลนนะครับจะได้เป็นลูกตัวเมียนะครับสูตรใหม่นะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับไม่ใช่ทางวิชาการอันนี้ขำๆกันครับ ขำๆกัน น้องนางนวล
เนี่ยน้ำแข็งตัวเมีย
นี่ได้ตัวเมียครับสูตรโกชัย
ตัวเมียของคุณก็ตัวผู้ของผม
<laughs> ตัวเมียโกป้อมเอาไปนะครับตัวผู้โกชัยเอาไว้ครับ
ตัวนี้ถ้าได้ผู้ร้อยดังลูกมันจะ
อันนี้ อ๋อปูของผมเลย
นะเอามาทำ
อ๋อลืมเลยกูลง
กิจกรรมวันนี้
เลี้ยวใจตะกี้ไหนปู
นี่นะครับเคล็ดลับนะครับเลี้ยวซ้ายนะแยงซ้ายนะครับ แยงทางซ้ายได้ผู้ อย่าไปบอกใครนะครับนี่สูตรโกชัย สูตรโกชัย
ไอ้กูใจได้ตัวเมีย
<laughs> จริงนะครับโกชัยทำเองได้แต่เมียครับ นี่นะครับโกชัยนี่ครับผู้คำวอดในวงการงัวควายนะครับ ผู้ส่งออกควาย แล้วก็งัวรายใหญ่รายหนึ่งนะครับ เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานี่โกชัยซื้อคนเดียวนะครับประเทศไทยเนี่ย ควายโครงการงัวโครงการโกชัยเหมาเรียบ ตั้งแต่ โครงการมา
ว่าพูดได้กูมันจะขายตึงตัวนี้
ตัวนี้สูงนะครับ
ลงให้เต็มเลยนะ
เนี่ย
นี่เราผสมเตรียมนะครับเราไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะบล็อกเฟซผมนะครับ ไม่เห็นนะครับเรามาดูบรรยากาศนะครับภูเขา
ทำไมอ่ะ ถือว่าอนาจารเหรอ
ถือว่าอนาจารครับไม่ดีครับ
บล็อกเวท
เดี๋ยวถูกบล็อกเฟซอีกนะครับ
ก็ตำรวจง่าย
นี่ครับนี่ป่าเขา
ก็ตำรวจง่ายเลย
ลอยลอยลอย
เรามา ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีควายใหญ่กัน นะครับผม สนับสนุนโดย ศูนย์หนังสือพัทลุงนะครับน้ำเชื้อนะครับฟรี
ยิงหลักแกล้งพื้นกันตัวเติม
นะครับ
ว่าตัวเลียดนั่นแหละ
แล้วก็ขอบคุณคนผสมด้วยนะครับ เอ่ยชื่อไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อกันนะครับ คนผสมไม่ต้องให้บอกนะครับ เป็นความลับของทางราชการครับ เพราะราชการไม่มาเลยมากันเองครับ <laughs> พวกผมมาทำกันเองครับ ส่งเสริมให้ชาวบ้านแล้วอยู่ดีกินดีมีควายใหญ่นะครับ โดยป้อมเพชรพัทลุงและโกชัยเมืองเกษตรนะครับ ขอบพระคุณนะครับคลิปนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่านครับ นี่มีต้นทุเรียนกำลังขึ้นด้วย